คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ในส่วนของคำถามนี้นะคะหนูก็จะได้แบบว่าอ่าโดยพื้นฐานของนักเรียนเนี่ยคือเราไม่รู้ว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยพี่ๆเขาแบบว่าทำงานหรืออะไรกันบ้างแล้วพอมาวันนี้เนี่ยเออเรารู้นะว่าเขามีหลายส่วนหลายฝ่ายแล้วก็ได้ทำงานต่างๆในแบบประมาณนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ได้รู้ว่าเราควร เรียนอะไรบ้างที่จะมาทำงานในส่วนส่วนนี้ แล้วก็เหมือนกับว่า มีคำแนะนำจากรุ่นพี่ว่าเราต้องยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ได้เรียนรู้ว่า ได้เรียนรู้ประสบการณ์ของคนที่ทำงานที่นี่ค่ะว่าแบบมียังไงบ้างยากยากมากหรือง่ายมากอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ได้รู้วิธีการทำงานของกระทรวงต่างๆอะค่ะว่าเขาทำงานกันยังไงบ้างกองนี้ทำงานอย่างนี้ทำอย่างนี้ประมาณนี้ค่ะ
ก็สิ่งที่ได้เรียนรู้วันนี้นะคะก็คือรู้การทำงานของแต่ละฝ่ายว่าเขาต้องทำงานอะไรบ้างคือเขาต้องทำงานหนักแค่ไหนแล้วก็ต้องทำจบอะไรหรือว่าต้องอยากจะมาเป็นอันนี้ต้องทำยังไงค่ะ
วันนี้ก็จะได้รู้เกี่ยวกับเอ่ม ฐานเงินเดือนของพวกพี่เขาว่าพี่เขาจบมาอย่างนี้พี่เขาได้ประมาณเท่านี้แล้วก็ความฝันสูงสุดของพวกพี่เขาอาจจะเป็นอะไรสักอย่าง
ค่ะได้ทราบตำแหน่งแล้วก็การทำงานของ กระทรวงนะคะเพราะแบบว่าแต่ละตำแหน่งนี่ทำหน้าที่แตกต่างกันยังไงแล้วก็พบเจอปัญหาอะไรบ้างค่ะ
ส่วนของกิจกรรมนะคะก็อ่าอันนี้โดยส่วนตัวหนูอ่ะได้ยินมาว่าเขาไม่ค่อยจัดกิจกรรมแบบว่าเชิญนักเรียนมาดูงานอะไรอย่างนี้บ่อยๆก็อยากให้ทางกระทรวงเนี่ยเริ่มจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแบบส่งเสริมนักเรียนให้ให้มาทำกิจกรรมอะไรพวกนี้มาดูงานเวิร์กช็อปเพื่อแบบว่าให้นักเรียนเนี่ยได้รู้รู้ตัวเองว่าเอองานสายนี้มันก็น่าสนใจดีเหมือนกันค่ะ
เรามีกิจกรรมที่ไปโรงเรียนอื่นไปแต่กิจกรรมนู่นอยากให้มีแบบมากขึ้นกว่านี้อะค่ะ จัดไปโดยตลอดทั้งปีอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็สิ่งที่อยากให้จัดนะคะก็เหมือนพี่คนแรกที่พูดเลยค่ะอยากให้จัดพวกกิจกรรมเพิ่มเติมหรือว่าจะจัดแนวนี้ก็ได้ค่ะให้เด็กๆหรือเยาวชนมาเข้าร่วมกิจกรรมอะไรประมาณนี้ค่ะจะได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไรค่ะ
โดยส่วนตัวนะคะอยากให้มีการจัดค่ายเกี่ยวกับคนที่อยากจะเป็นนักการทูตประมาณเนี้ยค่ะ
คิดว่าอยากให้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีการเชิญชวนให้เยาวชนหรือเด็กมาให้ความสนใจในด้านนี้มากขึ้นค่ะ
อยากให้มีด้านการค้าระหว่างประเทศเพราะโดยส่วนตัวก็สนใจเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ
อยากให้จัดกิจกรรมมากขึ้นค่ะแล้วก็อยากให้เชิญชวนนักเรียนให้มาเยอะขึ้นค่ะ
ปังมากแม่
ก็กระทรวงการต่างประเทศนะครับที่อยากจะ ให้มีการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ หนึ่งบุคคลหนึ่งศักยภาพ เพื่อที่จะให้วัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยก้าวขึ้นสู่เวทีโลก
ก็ผมนะครับอยากจะให้มีการแบบว่า จัดตั้งเกี่ยวกับรายการเรื่องเล่านะครับที่เกี่ยวกับต่างประเทศอะครับว่ามีความเอ่อเปลี่ยนแปลงหรือว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างประมาณเนี้ยครับ
ก็อย่างที่คนเมื่อกี้ ได้พูดไปนะครับ ว่าเขาอยากให้จัดตั้งรายการที่มีเกี่ยวกับต่างประเทศ ซึ่งผมก็มองว่ามันก็มีอยู่แล้วแต่ว่ามันยังเด่นไม่พอครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะหาช่องทางที่มันจะเป็นการเพิ่มศักยภาพแล้วก็ความเด่นเพื่อทำให้คนในประเทศเนี่ยรับรู้เรื่องของ เอ่อประเทศภายนอกด้วยนั่นเองครับผม
อยากให้เอ่อขยายสถานเอกอัครราชทูตนะครับไปในทุกๆประเทศนะครับแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้แน่นแฟ้นมากขึ้นครับ
ครับก็อยากให้เอ่อ education ของประเทศไทยนะครับมีการ support ในเรื่องของการทูตมากขึ้นในระดับชั้นมัธยมครับ เพราะว่าเอ่อใน เรื่องของ ราชการทูตเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปสนับสนุนกันในช่วงระดับชั้นอุดมศึกษากันมากกว่าที่จะสนับสนุนใน ช่วงมัธยมศึกษาครับ
ของมันแซ่บ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ ที่ที่ได้ติดตามชมมานะครับก็คือเรื่องของการมาเยี่ยมชมทัศนศึกษาเรื่องของการต่างประเทศ ของน้องๆนะครับจากโรงเรียนวัดราชโอรสนะครับผม ซึ่งน้องๆเนี่ยเขาก็ มากระทรวงการต่างประเทศเป็นครั้งแรกจริงๆถ้าท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามรายการของเราเนี่ยเราก็มีก่อนหน้านี้เราก็มีน้องๆจากโรงเรียน Anglo Singapore International School นะครับเขาก็ได้มา มา ศึกษาดูงานเรื่องการต่างประเทศที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับอันนี้ก็ในฐานะที่ผมมาเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยก็อยากจะมาบอกเล่า เรื่องของการศึกษาดูงานที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับว่าเผื่อทางโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาไหนนะครับถ้าสนใจที่จะนำคณะนักเรียนเราก็ยินดีนะครับที่จะจัดในลักษณะ การบรรยายแล้วก็มีเวิร์กช็อปอย่างที่เห็นนะครับก็เราก็มีการบรรยายเรื่องให้ความรู้ทั่วไปเรื่องของการต่างประเทศแล้วก็มีเวิร์กช็อปในการทำสื่อประชาสัมพันธ์โดยให้น้องๆเนี่ยเขาได้มามีส่วนร่วมในการผลิตสื่อนะครับก็จะเป็นประสบการณ์ที่น้องๆเนี่ยเขาได้นำติดตัวไปในส่วนตัวผมเนี่ยผมก็มองว่านะครับเด็กและเยาวชนเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญนะครับต่อ เรื่องของการต่างประเทศเพราะว่า น้องๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็มีมีข้อคิดมีมุมมองที่ดีนะครับคือในแง่ที่ว่าการต่างประเทศเนี่ยเราอยากจะให้มันเป็นการต่างประเทศของทุกคนไม่ใช่ของ เป็นของผู้กำหนดนโยบายอย่างทางรัฐบาลหรือว่าทางข้าราชการแต่เราอยากให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนะครับการที่เราได้มาฟังน้องๆเขาถามคำถามว่าเอ๊ะเขาไม่เข้าใจอะไรเกี่ยวเรื่องการต่างประเทศเขาอยากรู้อะไร นะครับอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนที่ดีนะครับทำให้เรารู้ว่าอ่าอ่านี่คือสิ่งที่เด็กและเยาวชนเขาอยากรู้ เด็กและเยาวชนเขามีความสนใจในด้านไหนเรื่องของการต่างประเทศนะครับอันนี้ก็น้องๆเขาก็มีมุมมองที่น่าสนใจหลายๆอย่างนะครับอย่างอย่างเช่นก็มีน้องบางคนก็ก็ถามส่วนใหญ่เนี่ยอันอันคำถามอันดับหนึ่งเลยที่เราจะได้รับรู้รู้ก็คือเรื่องของเกี่ยวกับการมาเป็นข้าราชการกระทรวง การต่างประเทศนะครับแล้วก็ เรื่องของการที่ มีเงินเดือนเท่าไรสวัสดิการเป็นยังไงเพราะว่ามันเหมือน การเป็นนักการทูตเนี่ยมันก็อาจจะยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวจากวิชาชีพอื่นเพราะว่าถ้าเราเห็นนะฮะอย่างวิชาชีพอย่างหมอตำรวจไปรษณีย์คนขับรถเมล์หรืออะไรเงี้ยฮะมันเป็นอาชีพซึ่งอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนผู้คนสามารถที่จะนึกออกว่าอาชีพเนี้ย ทำอะไร เพราะเขาได้สัมผัสในชีวิตประจำวันแต่นักการทูตเนี่ยโดยหน้าที่ของนักการทูตคือเราเป็นตัวแทนของประเทศต้องไปติดต่อกับ ประเทศอื่นดังนั้นเนี่ย ลักษณะงานหรือการที่เขาจะเห็นนักการทูตปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากสำหรับคนทั่วไปและเด็กและเยาวชนนะทำให้มีคำถามมากมายว่าเอ๊ะนักการทูตเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรไงซึ่งจริงๆแล้ว กระทรวงการต่างประเทศในตอนตอนนี้เราก็พยายามที่จะทำสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าท่านผู้ฟังเคยดูท่านผู้ชมเคยดูนักการทูต The Series เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จของกรมสารนิเทศปีที่แล้วนะครับที่เราได้ผลิตรายการซึ่ง ผลิตออกมาแล้วเนี่ยสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับอาชีพนักการทูตได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีแล้วเราก็ไม่อยากจะจบแค่นั้นนะครับเราก็อยากจะให้มีเรื่องของการ มีปฏิสัมพันธ์นะครับทำให้อาชีพนักการทูตเนี่ยที่คนอาจจะนึกไม่ออกอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าอาชีพนักการทูตเป็นอย่างไรเนี่ยเราอยากจะให้ อาชีพนักการทูตต่อไปเนี้ยเป็นหนึ่งในอาชีพที่ผู้คนเนี่ยมีความคุ้นเคยแล้วก็เป็นทางเลือกให้กับเด็กๆนะครับว่าโตขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถเลือกที่จะเป็นนักการทูตได้มันไม่ใช่อาชีพที่ไกลตัวเขาแล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับทุกคนสามารถที่จะเป็นนักการทูตได้การต่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวทุกคนนะครับผม แล้วก็สิ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังไว้นะครับก็คือว่า ผมคิดว่าการต่างประเทศเนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องที่ ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลตัวท่านผู้ฟังแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วเนี่ยผมก็ยังคิดว่าการต่างประเทศนะครับมันเป็นเรื่องซึ่งมีความสำคัญด้วยนะฮะเอาอย่างอย่างถ้าหลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะเนี่ยพอบอกว่าการต่างประเทศมันไม่เหมือนหมอไม่เหมือนบุรุษไปรษณีย์ไม่เหมือนพนักงานขับรถประจำทางอย่างเงี้ยฮะแล้วประชาชนจะได้อะไรจากการต่างประเทศการต่างประเทศเนี่ยความยากของมันก็คือว่าเราเป็นหน่วยงานที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังให้ ฟังก์ชันต่างๆหรือหน้าที่ต่างๆของสังคมที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศดำเนินไปได้ด้วยดีผมยกตัวอย่างที่เห็นเป็นรูปธรรมนะฮะอย่างหลายๆเรื่องเนี่ยที่มันเป็นปัญหาซึ่ง หลายๆเราต้องเดือดร้อนกันอย่างเช่นหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยชัดเจนมากเรื่องการที่มันมีหมอกควันจากการเผาป่าจากการเผาอะไรซึ่งบางทีหมอกควันเนี่ยมันไม่ได้มาจากในประเทศไทยอย่างเดียวนะฮะมันมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วยดังนั้นเนี่ย หน้าที่ของกระทรวงต่างประเทศก็คือเรื่องของการพยายาม ที่จะช่วยเหลือในการ อยู่เบื้องหลังในการให้มีการประชุมกันหาหนทางนะครับที่จะร่วมมือกับประเทศต่างๆในการลดหมอกควัน นะครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จะเป็น มลพิษต่อ คนในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ภาคเหนือนี่โดนเยอะหน่อยคนกรุงเทพก็มีโดนนะครับหรือหรืออย่างตอนโควิดอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเรื่องของวัคซีนซึ่งในช่วงที่ขาดแคลนวัคซีนเนี่ยกระทรวงต่างประเทศก็มีหน้าที่นะครับในการร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขในการไปหาวัคซีนจากประเทศต่างๆมาให้เพียงพอในช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า นี้เราก็ อยู่ในเบื้องหลังนะครับในเรื่องของการตามหาวัคซีนหรือมันมีอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่นี่ที่พูดมาสองกรณีนี้เป็นสองกรณีที่ทุกคนอาจจะเห็นชัดนะครับว่าการต่างประเทศเนี่ยพอถึงเวลาที่มันมีวิกฤตหรือมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศเกี่ยวข้องกับประเทศอื่นนอกประเทศไทยที่เราควบคุมไม่ได้เนี่ยกระทรวงต่างประเทศก็จะมีบทบาทสำคัญนะครับผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะครับอาจจะเริ่ม ศึกษาเริ่มให้ความสำคัญกับด้านการต่างประเทศมากขึ้นเพราะว่านอกจากมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะครับการต่างประเทศเนี่ยยังมีส่วนสำคัญต่อชีวิตของคนนะครับและที่สำคัญเนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับเกี่ยวกับการต่างประเทศเราไม่อยากให้การต่างประเทศนะครับเป็นเรื่องที่ ดูดูเหมือนจำกัดอยู่เฉพาะในกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งกลุ่มข้าราชการกลุ่มนักการเมืองผู้บริหารประเทศนะครับเราอยากจะให้การต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนนะฮะอยากให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมเกี่ยวกับการต่างประเทศนะครับผม แล้วก็นอกจากเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการต่างประเทศแล้วเนี่ย ผมก็อยากให้ทุกคนนะครับ ร่วมติดตามช่องทางประชาสัมพันธ์ของกระทรวงการต่างประเทศนะครับเพื่อประชาชนนะครับทุกแห่งหนเราดูแลนะครับผม ก็อยากจะขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ